ณ หมู่บ้านเล็กๆอันเงียบสงท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวขจีและป่าเบิร์ดอันกว้างใหญ่ของรัสเซียอัญญาหญิงสาวผู้มีหัวใจแกร่งกล้าดังเหล็กๆลากแต่เปี่ยมไปด้วยความอ่อนโยนดุจขนนกอาศัยอยู่กับสเวียตลานาสเวียตาลูกสาวตัวน้อยผู้มีผมสีทองส่องประกายราวกับแสงอาทิตย์ และดวงตาสีฟ้าสดใส ราวกับท้องฟ้ายามฤดูร้อนสวิตลานาเป็นเด็กหญิงที่งดงามและร่าเริงแม้ว่าเธอจะต้องนั่งอยู่บนรถเข็นตลอดเวลา ชีวิตของอัญญาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเธอต้องสูญเสียสามีนิโคไลผู้ทอดทิ้งเธอไปเพราะไม่อาจยอมรับลูกสาวที่พิการได้อัญญาต้องกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวทำงานเป็นช่างเย็บผ้าในโรงงานเล็กๆอันเก่าทรุดโทรมเพื่อหารายได้จุนเจือครอบครัวอันแสนยากลำบากแม่ของเธอคุณยายอิริน่าผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นเป็นเพียงผู้เดียวที่คอยช่วยเหลือและเป็นที่พึ่งทางใจให้กับอัญญาและสเวียตลาน่าเสมอมา แสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องเล็กๆของบ้านไม้เก่าๆ หลังคามุงด้วยหญ้าแห้งที่เริ่มผุพังไปตามกาลเวลาภายในห้องมีเพียงเฟอร์นิเจอร์เก่าๆไม่กี่ชิ้นเตียงนอนเล็กๆของสวีตลาน่าตั้งอยู่มุมห้องงอโต๊ะไม้เก่าๆตัวหนึ่งวางอยู่กลางห้องและเก้าอี้ไม้สองสามตัววางอยู่รอบๆบนโต๊ะมีเศษผ้าหลากสีสันและได้เย็บผ้ากองอยู่อัญญากำลังนั่งเย็บผ้าอย่างขมักเขม้น ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและอดทนสเวียตลาน่า นั่งอยู่บนรถเข็นมองดูแม่ของเธอทำงานอย่างเงียบๆเธอชอบมองดูมือของแม่ที่เคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วบนผืนผ้าเปลี่ยนผ้าธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นเสื้อผ้าที่สวยงามเธอฝันว่าสักวันหนึ่งเธอจะสามารถเดินได้วิ่งเล่นได้เหมือนเด็กคนอื่นๆแต่เธอก็รู้ดีว่าความฝันนั้น ช่างห่างไกลเหลือเกิน แม่คะสเวียตลาน่าเอ่ยขึ้นทำลายความเงียบจ่าลูกรักอัญญาเงยหน้าขึ้นจากงานเย็บผ้าและยิ้มให้ลูกสาววันนี้แม่จะเล่านิทานให้หนูฟังไหมคะสวิตลาน่าถามด้วยน้ำเสียงออดอ้อนแน่นอนจ้าลูกรัก แม่อยากเล่าเรื่องอะไรล่ะ อัญญาถามหนูอยากฟังเรื่องเจ้าหญิงที่สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ค่ะสวีตลาน่าตอบอัญญายิ้ม เธอชอบเล่านิทานให้ลูกสาวฟัง และเธอมักจะเล่าเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับสวีตลาน่าเสมอ เธอรู้ดีว่าลูกสาวของเธอต้องการกำลังใจและความหวังได้จ้าลูกรัก แม่จะเล่าเรื่องเจ้าหญิงที่กล้าหาญและเข้มแข็งให้หนูฟัง อัญญาพูดและแล้ว อัญญาก็เริ่มเล่านิทานเรื่องเจ้าหญิงผู้กล้าหาญที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่เธอก็สามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้ด้วยความกล้าหาญความอดทนและความดีงามของเธอ สวีตลาน่าตั้งใจฟังนิทานของแม่อย่างใจจดใจจ่อดวงตาของเธอเป็นประกายสดใสเธอรู้สึกมีกำลังใจและมีความหวังมากขึ้นหลังจากได้ฟังนิทานของแม่ วันเวลาผ่านไปอย่างยากลำบากอัญญาต้องทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวเธอแทบไม่มีเวลาพักผ่อนแต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อเธอทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวของเธอสวิตลาน่าคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอ วันหนึ่งขณะที่อัญญากำลังทำงานอยู่ในโรงงานเธอรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่หน้าอกเธอพยายามฝืนทนทำงานต่อแต่ความเจ็บปวดก็ยิ่งทวีคูณขึ้นจนในที่สุดเธอก็ล้มลงหมดสติไป เพื่อนร่วมงานรีบเข้ามาช่วยเหลือและนำอัญญาส่งโรงพยาบาลหมอบอกว่า อัญญาทำงานหนักเกินไปและเธอจำเป็นต้องพักผ่อนอัญญารู้สึกกังวลมากเธอไม่รู้ว่าใครจะดูแลสวิตลาน่าในขณะที่เธอไม่อยู่ ไม่ต้องห่วงนะอัญญา ฉันจะดูแลสวิตลาน่าให้เองมาเรียเพื่อนสนิทของอัญญาพูดขึ้น มาเรียเป็นหญิงวัยกลางคนใจดีและมีเมตตาเธอเป็นเพื่อนบ้านของอัญญาและเธอมักจะคอยช่วยเหลืออัญญาและสวิตลาน่าอยู่เสมอขอบคุณมากนะมาเรียฉันไม่รู้จะขอบคุณเธอยังไงดีอัญญาพูดด้วยน้ำเสียงซาบซึ้งไม่เป็นไรหรอกอัญญา เราเป็นเพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิมาเรียพูด อัญญารู้สึกโล่งใจที่รู้ว่าสวิตลาน่า จะได้รับการดูแลอย่างดีเธอขอบคุณมาเรียจากใจจริงและสัญญาว่าจะรีบรักษาตัวให้หายดี ในช่วงเวลาที่อัญญารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมาเรียก็ออยดูแลสวิตลาน่าเป็นอย่างดีเธอทำอาหาร ให้สวิตลาน่าทานพาเธอไปเดินเล่นและเล่านิทานให้เธอฟังสวิตลาน่ารู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่ออยู่กับมาเรีย วันหนึ่งขณะที่มาเรียกำลังเล่านิทานให้สวิตลาน่าฟังดมิตรีชายหนุ่มผู้มีใบหน้าคมคายและแววตาอบอุ่นก็เดินเข้ามาในบ้านเขาเป็นช่างไม้ฝีมือดีที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านสวัสดีครับดมิตรีเอ่ยทักทายสวัสดีค่ะ มาเรียตอบผมได้ยินมาว่าคุณอัญญาไม่สบายผมเลยแวะมาเยี่ยมครับดมิตรีพูดขอบคุณมากค่ะมาเรียตอบเชิญนั่งก่อนสิคะดมิตรีนั่งลงบนเก้าอี้และแนะนำตัวกับสวิตลาน่าเขาเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับงานไม้ของเขาให้สวิตลาน่าฟังสวิตลาน่ารู้สึกประทับใจในตัวดมิตรีมาก เธอคิดว่าเขาเป็นคนเก่งและใจดีหลังจากวันนั้นดมิตรีก็แวะมาเยี่ยมสวีตลาน่าอยู่บ่อยๆเขาพาเธอไปเดินเล่นในสวนสาธารณะเล่านิทานให้เธอฟังและช่วยเธอทำการบ้านสวิตลาน่ารู้สึกมีความสุขมากเมื่ออยู่กับดมิตรีเธอรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนพี่ชายที่แสนดี อัญญารู้สึกขอบคุณดมิตรีมากที่คอยดูแลสวิตลาน่าเธอรู้ว่าลูกสาวของเธอมีความสุขมากเมื่ออยู่กับเขาเธอเริ่มรู้สึกดีกับดมิตรีมากขึ้นเรื่อยๆเมื่ออัญญาหายดีและกลับมาอยู่บ้านเธอก็ได้พบกับดมิตรีบ่อยขึ้นพวกเขาเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นและในที่สุดก็ตกหลุมรักกัน วันหนึ่งดมิตรีตัดสินใจขออัญญาแต่งงานอัญญารู้สึกดีใจมากเธอตอบตกลงทันที งานแต่งงานของอัญญาและดมิตรีถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายในโบสถ์เล็กๆของหมู่บ้านสวิตลาน่ายิ้มอย่างมีความสุขเธอดีใจที่แม่ของเธอได้พบกับผู้ชายที่ดีและรักเธอหลังจากแต่งงานดมิตรีก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของอัญญาเขาช่วยอัญญาดูแลสวิตลาน่าและทำให้ชีวิตของพวกเธอมีความสุขมากขึ้นดมิตรีรู้ดีว่าสวิตลาน่าต้องการการดูแลเป็นพิเศษเขาจึงพยายามหาวิธีที่จะช่วยให้เธอสามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้น เขาใช้ทักษะการเป็นช่างไม้ของเขาสร้างอุปกรณ์ต่างๆ ที่ช่วยให้สเวียตลานาสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ด้วยตัวเอง สวิตลานาสึกซาบซึ้งในความรักและความเอาใจใส่ของวดมิตรีเธอรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนพ่อแท้ๆของเธอ วันหนึ่งดมิตรีได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับหมอผู้เชี่ยวชาญที่สามารถรักษาอาการป่วยของสวีตลานาได้เขาจึงตัดสินใจพาเธอไปพบหมอคนนั้น หมอตรวจอาการของสวีตลานาอย่างละเอียดและบอกว่าเธอมีโอกาสที่จะกลับมาเดินได้อีกครั้งแต่ต้องได้รับการผ่าตัดและทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง อัญญาและดมิตรีรู้สึกดีใจมากที่ได้ยินข่าวดีพวกเขาตกลงที่จะให้สวิตลานาเข้ารับการผ่าตัดทันที การผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีสวีตลานาต้องพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลาหลายสัปดาห์หลังจากนั้นเธอก็ต้องทำกายภาพบำบัดอย่างเข้มข้น อัญญาและดมิตรีคอยดูแลสวิตลานาอย่างใกล้ชิด พวกเขาให้กำลังใจเธออยู่เสมอ และช่วยเธอทำกายภาพบำบัดทุกวัน สวีตลานาอดทนและพยายามอย่างมาก เธอไม่เคยย่อท้อต่อความเจ็บปวดและความยากลำบากเธอรู้ว่าพ่อและแม่ของเธอรักเธอมาก และพวกเขากำลังทำทุกอย่างเพื่อเธอ วันหนึ่งขณะที่สเวียตลาน่ากำลังฝึกเดินกับนักกายภาพบำบัดเธอก็สามารถก้าวเดินได้ด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกทุกคนในห้องต่างร้องไห้ด้วยความดีใจ สเวียตลาน่ารู้สึกตื้นตันใจมาก เธอขอบคุณพ่อและแม่ของเธอที่คอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอมาเธอสัญญาว่าจะตั้งใจฝึกฝนต่อไปจนกว่าจะเดินได้เป็นปกติ หลังจากวันนั้นสวีตลาน่าก็ฝึกเดินทุกวันเธอค่อยๆเดินได้ดีขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดเธอก็สามารถเดินได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องใช้ไม้ค้ำยัน อัญญาและดมิตรีรู้สึกภูมิใจในตัวสวิตลาน่ามาก พวกเขารู้ว่าลูกสาวของพวกเขาเป็นเด็กที่เข้มแข็งและอดทน เธอสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้ด้วยความมุ่งมั่นและความพยายามของเธอ สวิตลาน่ามีความสุขมากที่ได้กลับมาเดินได้อีกครั้งเธอสามารถไปโรงเรียนและเล่นกับเพื่อนๆได้เหมือนเด็กคนอื่น เธอรู้สึกขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือและให้กำลังใจเธอมาโดยตลอด ชีวิตของอัญญาสวิตลาน่าและดมิตรีเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น พวกเขาเป็นครอบครัวที่รักกันมาก และพวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกัน หลายปีผ่านไปสวิตลาน่าเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่สวย และฉลาดเธอเรียนจบมหาวิทยาลัย และกลายเป็นหมอเธอต้องการช่วยเหลือผู้คนที่มีความบกพร่องทางร่างกายเหมือนกับที่เธอเคยเป็น อัญญาและดมิตรีภูมิใจในตัวลูกสาวของพวกเขามาก พวกเขารู้ว่าสเวียตลาน่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน วันหนึ่งสเวียตลาน่าได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาเป็นคนดีและรักเธอมาก พวกเขาแต่งงานกันและมีลูกด้วยกันสองคนสเวียตลาน่ายังคงทำงานเป็นหมอเธอช่วยเหลือผู้คนมากมาย และเธอก็ไม่เคยลืมความรักและความอบอุ่นที่เธอได้รับจากครอบครัวของเธอ อัญญาและดมิตรีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในวัยชราพวกเขามีลูกหลานมากมาย และพวกเขาก็รักกันมาก เรื่องราวของอัญญาสวิตลาน่าและดมิตรีเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายมันแสดงให้เห็นถึงความรักความอดทนและความมุ่งมั่นที่สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้ ครอบครัวของพวกเขายังคงอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นบ้านของพวกเขาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขพวกเขาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน วันหนึ่งขณะที่อัญญากำลังนั่งอยู่ในสวนหลังบ้านเธอเห็นผีเสื้อตัวหนึ่งบินผ่านมาเธอคิดถึงคำพูดของแม่ที่เคยบอกเธอว่า ถ้าลูกเห็นผีเสื้อลูกจงอธิษฐานขอพรแล้วพรนั้นจะเป็นจริงอัญญายิ้มและหลับตาลงเธออธิษฐานขอให้ครอบครัวของเธอมีความสุขตลอดไปเมื่อเธอลืมตาขึ้นเธอก็เห็นสวิตลาน่าเดินเข้ามาหาเธอพร้อมกับลูกๆของเธอ แม่ครับพวกเรามาเยี่ยมค่ะสวิตลาน่าพูดแม่ดีใจจังเลยที่ได้เจอพวกหนูอัญญาพูดเด็กๆวิ่งเข้าไปกอดอัญญาพวกเขารักยายของพวกเขามากอัญญามองดูครอบครัวของเธอด้วยความรักเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมี เธอรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกดมิตรีเดินเข้ามาหาอัญญาและโอบกอดเธอไว้ผมรักคุณนะอัญญาดมิตรีพูด ฉันก็รักคุณค่ะดมิตรีอัญญาตอบพวกเขายืนกอดกันอยู่ครู่หนึ่ง ท่ามกลางแสงแดด อันอบอุ่นและเสียงหัวเราะของเด็กๆวันเวลาผ่านไปสเวียตลาน่ากลายเป็นหมอที่มีชื่อเสียงเธออุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีความบกพร่องทางร่างกาย เธอได้ก่อตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเด็กพิการและทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ผู้พิการสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น สวีตลาน่าไม่เคยลืมความยากลำบากที่เธอเคยเผชิญในวัยเด็กเธอใช้ประสบการณ์ของตัวเองเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานและเธอก็หวังว่าเธอจะสามารถช่วยให้ผู้คนที่มีความบกพร่องทางร่างกายมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ อัญญาและดมิตรียังคงอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นพวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีความสุขพวกเขามักจะไปเยี่ยมสวิตลาน่าและครอบครัวของเธอบ่อยๆวันหนึ่งขณะที่อัญญากำลังนั่งอยู่บนชิงช้าในสวนหลังบ้านเธอคิดถึงชีวิตที่ผ่านมาของเธอเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมีเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักความอบอุ่นและความสุขที่เธอได้รับจากครอบครัวของเธออัญญาหลับตาลงและยิ้มอย่างมีความสุขเธอรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก หลายปีต่อมาดมิตรีเสียชีวิตลงอย่างสงบอัญญาเสียใจมากกับการจากไปของสามี แต่เธอก็รู้ว่าเขาได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและคุ้มค่าแล้วอัญญายังคงใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้น เธอมีลูกหลานมากมายที่คอยดูแลเธอเธอมักจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับดมิตรีและสวีตลาน่าให้ลูกหลานของเธอฟังอยู่เสมอ วันหนึ่งขณะที่อัญญานั่งอยู่บนระเบียงหน้าบ้านเธอเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังวิ่งเล่นอยู่ในสวนเด็กคนนั้นมีผมสีทองและดวงตาสีฟ้าสดใสเธอทำให้ อัญญานึกถึงสวิตลาน่าตอนที่เธอยังเป็นเด็กอัญญายิ้มและมองดูเด็กคนนั้นเล่นอย่างมีความสุขเธอรู้ว่าชีวิตยังคงดำเนินต่อไปและเธอก็หวังว่าเด็กคนนั้นจะเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีและประสบความสำเร็จในชีวิตอัญญายังคงคิดถึงดมิตรีอยู่เสมอเธอรู้ว่าเขาจะอยู่ในใจของเธอตลอดไป คืนนั้นขณะที่อัญญากำลังนอนอยู่บนเตียงเธอฝัน ถึงดมิตรีพวกเขาเดินเล่นด้วยกันในสวนดอกไม้ดมิตรียิ้มให้เธอและพูดว่า ผมรักคุณนะอัญญาอัญญาตื่นขึ้นมาพร้อมกับน้ำตาเธอรู้ว่าดมิตรียังคงอยู่กับเธอเสมอแม้ว่า เขาจะจากไปแล้วก็ตาม หลายปีผ่านไปอัญญาเสียชีวิตลงอย่างสงบเธอจากไปอย่างมีความสุขท่ามกลางความรักของลูกหลาน เรื่องราวของอัญญาสวิตลานาและดมิตรีกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้น มันเป็นเรื่องราวของความรักความอดทนความมุ่งมั่นและความหวัง ผู้คนในหมู่บ้านจดจำอัญญาในฐานะผู้หญิงที่เข้มแข็งและมีเมตตาพวกเขาจดจำสเวตลานา ในฐานะหมอที่เก่งและใจดีและพวกเขาจดจำดมิตรีในฐานะผู้ชายที่อบอุ่นและรักครอบครัว เรื่องราวของพวกเขายังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายมันแสดงให้เห็นว่าความรักและครอบครัวสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้และมันก็ทำให้ผู้คนเชื่อมั่นในพลังของความหวัง ณ สุสานเล็กๆของหมู่บ้านมีหลุมศพสามหลุมตั้งอยู่เคียงข้างกันบนหลุมศพเหล่านั้นมีชื่อของอัญญาดมิตรีและสวิตลานาสลักอยู่ทุกๆปีในวันครบรอบการจากไปของพวกเขาผู้คนในหมู่บ้านจะนำดอกไม้มาวางบนหลุมศพเพื่อเป็นการรำลึกถึงความรักและความดีงามของพวกเขา เรื่องราวของอัญญาสเวตลานาและดมิตรีจะยังคงเล่าขานกันต่อไปอีกนานแสนนานมันจะเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนตระหนักถึงคุณค่าของความรัก ครอบครัวและความหวังหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นยังคงเงียบสงบและสวยงามเหมือนเช่นเคยชีวิตของผู้คนในหมู่บ้านดำเนินไปอย่างเรียบง่ายและมีความสุขพวกเขาไม่เคยลืมเรื่องราวของอัญญาสเวตลานาและดมิตรีเรื่องราวของพวกเขาเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องนำทางงอให้ผู้คนในหมู่บ้านดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความหวังและความดีงาม และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอัญญาสวิตลานาและดมิตรีเรื่องราวของความรักความอดทน ความมุ่งมั่นและความหวังที่จะยังคงอยู่ในหัวใจของผู้คนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นไปตลอดกาล หลายปีหลังจากที่อัญญาจากไปสวิตลานายังคงทำงานอย่างหนัก ในฐานะศัลยแพทย์กระดูกและข้อเธอได้ช่วยเหลือผู้ป่วยจำนวนมากที่มีความบกพร่องทางร่างกายให้กลับมาเดินได้อีกครั้งชื่อเสียงของเธอโด่งดังไปทั่วประเทศผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางมาขอรับการรักษาจากเธอ วันหนึ่งสเวตลานาได้รับจดหมายจากหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าโอกา เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆห่างไกลออกไปโอกาเล่าว่าเธอประสบอุบัติเหตุ และไม่สามารถเดินได้เธอได้ยินชื่อเสียงของสวิตลานาและหวังว่าเธอจะสามารถช่วยเหลือได้สวิตลานารู้สึกเห็นใจโอกาเธอจึงตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมเธอที่หมู่บ้านสวิตลานาใช้เวลาเดินทางหลายวันกว่าจะไปถึงหมู่บ้านของโอกาเมื่อไปถึง เธอพบว่าโอกาอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆเก่าๆกับแม่ของเธอสเวตลานาตรวจอาการของโอกาและพบว่าเธอมีโอกาสที่จะกลับมาเดินนอได้อีกครั้งแต่ต้องได้รับการผ่าตัดและทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องโอกาและแม่ของเธอดีใจมากที่ได้ยินข่าวดีพวกเขาขอบคุณสวิตลานาที่ให้ความหวังแก่พวกเขาสเวตลานาตัดสินใจที่จะทำการผ่าตัด ให้กับโอกาที่หมู่บ้านของเธอเธอขอความช่วยเหลือจากแพทย์และพยาบาลในท้องถิ่น และพวกเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเธอ การผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีโอกาต้องพักฟื้นอยู่ในหมู่บ้าน เป็นเวลาหลายสัปดาห์สเวียตลาน่าคอยดูแลเธออย่างใกล้ชิด และช่วยเธอทำกายภาพบำบัดทุกวัน โอกาเป็นเด็กที่เข้มแข็ง และอดทนเธอไม่เคยย่อท้อต่อความเจ็บปวด และความยากลำบากเธอตั้งใจฝึกฝนอย่างหนัก เพราะเธออยากกลับมาเดินได้อีกครั้ง ในที่สุดวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงโอกาสามารถก้าวเดินได้ด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างร้องไห้ด้วยความดีใจโอกาและแม่ของเธอกอดกันร้องไห้พวกเขาขอบคุณสวีตลาน่าที่มอบชีวิตใหม่ ให้กับพวกเขาสวีตลาน่ารู้สึกตื้นตันใจมาก ที่ได้เห็นโอกากลับมาเดินได้อีกครั้งเธอรู้ว่านี่คือสิ่งที่เธอเกิดมาเพื่อทำเธอต้องการช่วยเหลือผู้คนที่มีความบกพร่องทางร่างกายให้มีชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากที่โอนก้าหายดีแล้วสวิตลาน่าก็เดินทางกลับไปยังเมืองของเธอ เธอได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากครอบครัวและเพื่อนร่วมงานทุกคนต่างชื่นชมในความเมตตาและความทุ่มเทของเธอ สเวียตลาน่ายังคงทำงานเป็นหมอต่อไป เธอได้ช่วยเหลือผู้คนอีกมากมายให้กลับมาเดินได้อีกครั้งเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก และเรื่องราวของเธอก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักและความมุ่งมั่นสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ วันหนึ่งขณะที่สวิตลาน่ากำลังทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเธอได้รับโทรศัพท์จากหมู่บ้านของโอกาชายคนหนึ่ง ที่โทรมาบอกเธอว่าโอกาได้แต่งงานและมีลูกสาวหนึ่งคนสวีตลาน่ารู้สึกดีใจมากที่ได้ยินข่าวดีเธอตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมโอกาและครอบครัวของเธออีกครั้ง เมื่อสเวียตลาน่าไปถึงหมู่บ้านเธอได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากโอกาและครอบครัวโอกาแนะนำให้สเวียตลาน่ารู้จักกับสามีและลูกสาวของเธอ สเวียตลาน่าอุ้มลูกสาวของโอกาขึ้นมาเด็กน้อยมีผมสีทองและดวงตาสีฟ้าสดใสเธอทำให้สเวียตลาน่านึกถึงตัวเองตอนที่เธอยังเป็นเด็กสวิตลาน่ามองดูโอกาและครอบครัวของเธอด้วยความสุขเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เธอมี เธอรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกโอกาแนะนำให้สวิตลาน่ารู้จักกับลูกสาวของเธอและบอกว่าเธอตั้งชื่อลูกสาวว่าอัญญาตามชื่อแม่ของสวิตลาน่า เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีและความรักที่อัญญามีต่อสเวียตลาน่าสวิตลาน่าน้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้งเธอรู้สึกขอบคุณโอกาที่ให้เกียรติแม่ของเธอด้วยวิธีนี้สวีตลาน่าอุ้มอัญญาน้อยไว้ในอ้อมแขนและสัญญากับตัวเองว่าเธอจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือเด็กคนนี้เหมือนกับที่แม่ของเธอเคยช่วยเหลือเธอ หลายปีผ่านไปอัญญาน้อยเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่สวยและฉลาด เธอได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของสเวียตลาน่า และตัดสินใจที่จะเป็นหมอเหมือนกับเธออัญญาน้อยตั้งใจเรียนอย่างหนักและในที่สุดเธอก็สามารถสอบเข้าคณะแพทยศาสตร์ได้เธอเรียนจบด้วยคะแนนเกียรตินิยมและกลายเป็นศัลยแพทย์กระดูกและข้อที่ประสบความสำเร็จอัญญาน้อยอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีความบกพร่องทางร่างกาย เธอได้ก่อตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเด็กพิการ และทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ผู้พิการสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น อัญญาน้อย ไม่เคยลืมความเมตตาและความช่วยเหลือที่สวิตลานามีต่อครอบครัวของเธอเธอตั้งชื่อลูกอสาวคนแรกของเธอว่า สวิตลานา เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของสวีตลานา เรื่องราวของสวีตลานาอัญญาและดมิตรีกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วประเทศ มันเป็นเรื่องราวของความรักความอดทนความมุ่งมั่น และความหวังผู้คนทั่วโลกต่างชื่นชมในความกล้าหาญและความเมตตาของสเวียตลานาพวกเขาจดจำเธอในฐานะวีรสตรีที่อุทิศตน เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย เรื่องราวของสวีตลานายังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายมันแสดงให้เห็นว่าความรักความเมตตาและความมุ่งมั่น สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้นได้ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอัญญาสวิตลานาดมิตรีและโอกา เรื่องราวของความรักความอดทนความมุ่งมั่น และความหวังที่จะยังคงอยู่ในหัวใจของผู้คน ไปตลอดกาลมันเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนเชื่อมั่นในพลังของความรักและความเมตตาและมันก็ทำให้ผู้คนตระหนักว่าทุกคนสามารถสร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น การครั้งหนึ่งยังมีเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งชื่อว่าวาเรีย เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆในรัสเซียวาเรียเป็นเด็กที่ร่าเริงและฉลาด เธอมักจะยิ้มอยู่เสมอ แต่วาเรียก็มีความลับอย่างหนึ่ง เธอไม่สามารถเดินได้เธอต้องใช้ชีวิตอยู่บนรถเข็น วาเรียใฝ่ฝัน ที่จะเดินได้เธออยากจะวิ่งเล่นกับเพื่อนๆของเธอเธออยากจะไปโรงเรียนเธออยากจะทำทุกอย่างที่เด็กคนอื่นๆ ทำได้วันหนึ่งวาเรียได้ยิน เรื่องราวเกี่ยวกับหมอคนหนึ่งที่สามารถรักษาคนพิการได้หมอคนนี้ชื่อว่าสเวียตลานา วาเรียขอให้พ่อแม่ของเธอพาเธอไปพบกับสวิตลานาพ่อแม่ของเธอลังเลใจพวกเขาไม่แน่ใจว่าสวีตลานาจะสามารถช่วยวาเรียได้ แต่วาเรียก็ยืนกรานในที่สุดพ่อแม่ของเธอก็ตกลง สวีตลานาเป็นหมอที่เก่ง และใจดีเธอตรวจอาการของวาเรียอย่างละเอียดและบอกว่าเธอมีโอกาสที่จะกลับมาเดินได้อีกครั้ง วาเรียดีใจมากที่ได้ยินข่าวดีเธอเข้ารับการผ่าตัด และทำกายภาพบำบัดอย่างเข้มข้น ในที่สุดวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงวาเรียสามารถก้าวเดินได้ด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังฝันไปวาเรียสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเธอไปโรงเรียนเธอเล่นกับเพื่อนๆเธอทำทุกอย่างที่เธออยากทำวาเรียไม่เคยลืมความช่วยเหลือที่สวีตลาน่ามีต่อเธอเธอตั้งใจเรียนและกลายเป็นหมอเธอต้องการช่วยเหลือผู้คนที่มีความบกพร่องทางร่างกายเหมือนกับที่สวิตลาน่าเคยช่วยเหลือเธอ เรื่องราวของวาเรียเป็นเครื่องเตือนใจว่าทุกคนสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องมีความหวังและอย่ายอมแพ้ วาเรียเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย เธอแสดงให้เห็นว่าความฝันสามารถเป็นจริงได้ และนี่คือเรื่องราวของวาเรียเด็กหญิงตัวเล็กๆที่กล้าหาญและไม่เคยยอมแพ้บทเรียน ความรักและความเมตตา เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงพลังของความรักและความเมตตาอัญญารักและห่วงใยสวิตลาน่ามาก เธอทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวของเธอดมิตรีก็รักและห่วงใยอัญญาและสวิตลาน่าเช่นกันความรักของพวกเขาเป็นสิ่งที่ทำให้ครอบครัวนี้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆมาได้โอกาและครอบครัวของเธอได้รับความช่วยเหลือจากสวีตลาน่าเพราะความเมตตาของเธอสวีตลาน่าอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย เพราะเธอมีความรักและความเห็นอกเห็นใจต่อเพื่อนมนุษย์ความอดทนและความมุ่งมั่น สวิตลาน่า ต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นอย่างมากในการเอาชนะความพิการของเธอเธอต้องเข้ารับการผ่าตัดและทำกายภาพบำบัดอย่างเข้มข้นเธอไม่เคยย่อท้อต่อความเจ็บปวดและความยากลำบากในที่สุดเธอก็สามารถกลับมาเดินได้อีกครั้งโอกาและอัญญาน้อยก็เช่นกัน พวกเธอต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นในการฟันฝ่าอุปสรรคและบรรลุเป้าหมายของตนเองความหวังความหวังเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ผู้คนสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้สเวียตลาน่ามีความหวาดงอว่าเธอจะสามารถกลับมาเดินได้อีกครั้งความหวังนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เธอมุ่งมั่นและพยายามอย่างเต็มที่โอกาและครอบครัวของเธอมีความหวังว่าสเวียตลาน่าจะสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ ความหวังนี้เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามีกำลังใจและสู้ต่อไปการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นสิ่งสำคัญในสังคมสเวียตลาน่าได้รับการช่วยเหลือจากอัญญาเดมิตรีและผู้คนมากมายที่คอยสนับสนุนเธอโอกาและครอบครัวของเธอได้รับการช่วยเหลือจากสเวียตลาน่าและผู้คนในหมู่บ้านอัญญาน้อยได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวและแรงบันดาลใจจากสเวียตลาน่า การช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้ผู้คนสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้และทำให้สังคมน่าอยู่ยิ่งขึ้นอย่ายอมแพ้ไม่ว่าอุปสรรคจะอยู่แค่ไหนก็อย่ายอมแพ้จงมีความหวังและพยายามต่อไปสเวียตลาน่าโอกาและอัญญาน้อยเป็นตัวอย่างของผู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาพวกเธอต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆอย่างสุดความสามารถและในที่สุดก็ประสบความสำเร็จ คำแนะนำจงรักแหล่งใยคนรอบข้างจงมีความอดทนและความมุ่งมั่นจงมีความหวังอยู่เสมอจงช่วยเหลือซึ่งกันและกันจงอย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคแนวทางแก้ไขสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายจงมีความหวังและอย่ายอมแพ้จงตั้งใจทำกายภาพบำบัดและฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจงขอความช่วยเหลือจากครอบครัวเพื่อนและผู้เชี่ยวชาญ จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและทำตามความฝันของคุณสำหรับครอบครัวและเพื่อนของผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายจงรักและห่วงใยพวกเขาจงให้กำลังใจและสนับสนุนพวกเขาจงช่วยเหลือพวกเขาในการทำกายภาพบำบัดและฝึกฝนจงอดทนและเข้าใจพวกเขาสำหรับสังคม จงสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้ชีวิตของผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกาย จงให้โอกาสที่เท่าเทียมกันแก่ผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายจงสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะช่วยให้ผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นจงสร้างความตระหนักรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับความพิการจงส่งเสริมการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสังคม เรื่องราวของอัญญาสวิตลานาเดมิตรีและโอกาเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย มันแสดงให้เห็นว่าความรักความเมตตาความอดทนความมุ่งมั่น และความหวังสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนได้เรื่องราวนี้ ยังเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และสร้างสังคมที่น่าอยู่ยิ่งขึ้นสำหรับทุกคน สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าทุกคนมีคุณค่าและสามารถสร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จงมีความหวังอย่ายอมแพ้และจงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข